สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหนาวแน่ จตุพรประธานนปช.จวกยับไพบูลย์ เย้ยม็อบ มาแค่หยิบมือ ชี้ถ้าไม่ถอนคำพูดระวังนรกจะมาเยือน 14 ตุลานี้แน่ โดยเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม ปี 2563 ที่สถานีโทรทัศน์พีซทีวี นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ได้จัดงานวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 54 ปี โดยมีประชาชนเข้าร่วมงานทั้งนี้ นายจตุพรได้กล่าวถึงกรณีสถานการณ์ การชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอก และธรรมศาสตร์และการชุมนุม ในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ว่า ถือเป็นการนัดการชุมนุมกันครั้งแรกของทั้งสองฝ่าย ซึ่งเป็นการชุมนุมยืดเยื้อ 7 วัน 7 คืน ตนยังคงยืนยันในสิทธิและเสรีภาพ สามารถชุมนุมได้อย่างสงบ ปราศจากอาวุธ ตามรัฐธรรมนูญ และตนเคารพการตัดสินใจของกลุ่มคนเสื้อแดง ที่จะมาร่วมในการชุมนุม และตนยังขอยืนยัน สนับสนุน แนวคิด 3 ข้อคือ หยุดคุกคามประชาชน ให้นายกรัฐมนตรีลาออก และยุบสภา แต่นอกเหนือจากนี้ตนไม่เห็นด้วย พร้อมกับมองว่าหากข้อเรียกร้องจุดยืนทั้ง 3 ข้อถูกจำกัดไว้ จะเกิดชัยชนะต่อผู้ชุมนุม และตนจะขอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และหวังว่ารัฐบาลจะไม่ใช้ความรุนแรงในการปราบปรามประชาชน และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะต้องแก้ไขปัญหาด้วยหลักสันติวิธี ซึ่งการใช้หลักนิติศาสตร์นำหลักรัฐศาสตร์ สะท้อนให้เห็นชัดเจนแล้วว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาประเทศได้ แม้แต่กรณีเดียวนายจตุพรได้กล่าวฝากไปถึงรัฐบาลว่าการยื้อเวลาแก้ไขรัฐธรรมนูญไปอีก1 เดือนนั้น จะทำให้รัฐบาลอายุสั้นลงเนื่องจากนายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อที่ประชุมแล้วว่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นวาระเร่งด่วนกลับทำลายความน่าเชื่อถือของภาวะผู้นำประเทศ พร้อมกับเรียกร้องความจริงใจให้เปิดสมัยประชุมสภาวิสามัญก่อนวันที่ 14 ตุลาคม เพื่อลงมติรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่ 1 ซึ่งหากยังยื้อเวลาไว้ตนมองว่ารัฐบาลประเมินประชาชนต่ำเกินไป เพราะขณะนี้ประชาชนอยู่ในยุคที่ลำบากมากที่สุด และบังเอิญว่าการชุมนุมเป็นเรื่องที่มากลบความเดือดร้อนและหิวโหยของประชาชน แม้ว่าจะมีการแจกเงินไปบ้างแต่ความหิวโหยนั้นอยู่เหนือกว่าการแจกเงิน ที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงของผู้นำมีการสลับกันระหว่างผู้มีอำนาจกับผู้มีอำนาจทางการเงินมาโดยตลอด ทำให้ประเทศเกิดความล้าหลัง นายจตุพรกล่าวอีกว่าในวันนี้รัฐบาลไม่ว่าจะนำใครมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยังไม่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของประเทศเพราะนายกรัฐมนตรียังเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเมื่อคนไม่เป็นงานเศรษฐกิจมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจและการปล่อยระยะเวลาให้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังว่างเว้นถึง2 ครั้งเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายวันนี้นายกรัฐมนตรีควรใช้กลไกรัฐทุกอย่างการอยู่ต่อยิ่งจะทำให้เกิดความเดือดร้อนให้กับประชาชน นายจตุพรกล่าวถึงกรณีที่นายไพบูลย์ นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ออกมาระบุว่าประชาชนที่ออกมาเรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเท่าหยิบมือว่าหากยังไม่แก้ไขคำพูดนี้นรกจะมาเยือนในวันที่ 14 ตุลาคมนี้วันหนึ่งหากประชาชนที่อดอยากทนไม่ได้และลุกฮือขึ้นมาคือสิ่งที่น่ากลัวของรัฐบาลที่แท้จริงดังนั้นทีมเศรษฐกิจที่เข้ามาใหม่นี้ต้องทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงหากยังเป็นแบบนี้นายกรัฐมนตรีจะต้องพิจารณาตนเองควรเสียสละเพื่อประเทศเพราะประเทศเสียสละให้มามากพอแล้ว เมื่อถามว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีรัฐบาลแห่งชาตินายจตุพรกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นไปได้ยากแต่มักหยิบยกมาพูดเมื่อเกิดวิกฤตศรัทธาต่อระบบรัฐสภาและรัฐบาลแต่สุดท้ายรัฐบาลไม่เกิดขึ้นแต่มักจบลงด้วยการรัฐประหารจึงไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ารัฐบาลแห่งชาตินั้นดีหรือไม่ดีอย่างไรเพราะเมื่อมีการยกขึ้นมาคนต่างไม่เห็นด้วยคนไทยมักปฏิเสธและมักมีอัศวินม้าขาวจบลงด้วยการรัฐประหาร รัฐบาลแห่งชาติจึงเกิดขึ้นไม่ได้ทั้งนี้นายจตุพรยังได้กล่าวถึงผู้นำเหล่าทัพที่โปรดเกล้าแต่งตั้งขึ้นมานั้นประกาศจุดยืนไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองจึงต้องติดตามสถานการณ์ในครั้งนี้เพราะทหารเมื่อได้ถวายสัตย์ปฏิญาณตนถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเพียงแต่สถานการณ์ของประเทศไทยภายใต้ความลึกลับซับซ้อนทั้งปัจจัยภายนอกและภายในและประเด็นมหาอำนาจต้องการใช้ไทยเป็นฐานปฏิบัติการดังกล่าวทั้งมั่นคงและเศรษฐกิจ ไทยแม้เป็นประเทศเล็กแต่เป็นจุดยุทธศาสตร์หลายเรื่องจึงเกี่ยวพันมากกว่าทุกครั้งและประเทศไทยต้องคิดทุกอย่างอย่างรอบคอบและยอมรับว่ามีหลายเรื่องที่ตนนั้นคาดไม่ถึง โดยเมื่อถามถึงพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินอดีตผู้บัญชาการทหารบกและอดีตประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือคมช.ที่นำการยึดอำนาจรัฐบาลทักษิณเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 2549 ได้กล่าวเปิดใจในวันคล้ายวันเกิดครบ 74 ปีที่ผ่านมา ว่าสนับสนุนแนวทางการปรองดอง โดยนายจตุพรกล่าวว่าพลเอกสนธิได้สำนึกในสิ่งที่ตนกระทำการยึดอำนาจที่ผ่านมา และต้องการให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้ และรู้จักการให้อภัย ไม่ต้องการให้ประเทศมีความเกลียดชัง แต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับผู้นำรัฐบาลในครั้งนี้ว่าจะมีจิตใจเหมือนพลเอกสนธิหรือไม่ และตนเห็นถึงความพยายามให้ประเทศนับหนึ่งใหม่อยู่หลายครั้ง ถ้าผู้นำไม่รู้จักให้อภัย ก็ต้องอยู่กับความเกลียดชัง เอาแล้วงานนี้มีคนตกเก้าอี้นายกแน่ อดีตเลขาสมช.ชี้พรรคการเมืองแห่ปรับทัพ รับม็อบเบิ่มเบิ่ม เชื่อหลัง 14 ตุลาคม มีคนสะเทือน โดยเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ปี 2563 พลโทภราดร พัฒนาถาบุตร เลขานุการคณะกรรมการกิจการพิเศษพรรคเพื่อไทย อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ได้กล่าวว่าการชุมนุมใหญ่และต่อเนื่องเพื่อขับไล่นายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจของภาคประชาชนหลากหลายกลุ่มจะเกิดขึ้นแน่นอนในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ ซึ่งถือเป็นสัญญาณความผันผวนใหญ่ของสถานการณ์การเมืองไทย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเห็นได้ว่ามีการเตรียมการรับมืออุบัติเหตุทางการเมืองไว้แล้วในหลายรูปแบบอาทิ การเกิดขึ้นกลุ่มแคร์ กลุ่มไทยภักดี และคณะก้าวหน้าได้นำเสนอแนวคิดการแก้ไขวิกฤตบ้านเมืองนอกสภา ขณะที่ในซีกรัฐบาลพรรคการเมืองใหญ่ได้มีการปรับคณะกรรมการบริหารใหม่ พรรคขนาดกลางมีสมาชิกแยกตัวไปตั้งพรรคใหม่ ส่วนในซีกฝ่ายค้านพรรคก้าวไกลเดินกลยุทธ์คู่ขนานกับกลุ่มคณะก้าวหน้า ด้านนายวันมูฮัมหมัดนอมะทา หัวหน้าพรรคประชาชาติได้ลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ เตรียมลุยเดินสายหาเสียงแล้วดันพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เลขาธิการพรรคขึ้นเป็นสสเข้าสภาแทน จับมือกับภาคประชาชน ผลักดัน การแก้ไขรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทย พรรคใหญ่ฝ่ายค้านก็ปรับคณะกรรมการบริหารใหม่ ผสานคนรุ่นใหม่ ได้นายประเสริฐจันทร์รวงทอง สสนครราชสีมา เป็นเลขาธิการพรรคทดแทนคุณภาคอีสาน พลโทภราดรกล่าวต่อว่านอกจากนี้ยังมีประเด็นของการเกิดพรรคการเมืองใหม่ๆที่มีอดีตสสได้จัดตั้งขึ้นเช่นพรรคเสมอภาคที่มีนางลดาวัลย์ วงศ์ศรีวงศ์เป็นหัวหน้าพรรคและพรรคเป็นธรรมที่มีนายปิติพงษ์เต็มเจริญเป็นหัวหน้าพรรค พรรคใหม่เหล่านี้ได้โอกาสสอดรับกับผลโพลของบางสถาบันการศึกษาที่แสดงไว้ว่า มีประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวน 30% อยากเลือกสสจากพรรคการเมืองใหม่ และอีก 20% ระบุว่ายังไม่ตัดสินใจเลือกใคร และอีกโพลหนึ่งที่ระบุว่ามีถึง 53% ที่บอกว่ารายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีอยู่ในปัจจุบันยังไม่เข้าตาประชาชน จึงเป็นโอกาสของพรรคการเมืองที่จะได้เสนอตัว เข้ามาเป็นทางเลือกใหม่ได้ แต่ผลโพลยังคงชี้ว่าพรรคเพื่อไทยยังเป็นพรรคที่ประชาชนนิยมชมชอบสูงสุด ซึ่งปรากฏการณ์ทั้งหมดได้บ่งชี้ชัดว่ายังมีพรรคการเมืองและบุคลากรทางการเมืองเป็นตัวเลือกใหม่ได้อยู่เสมอดังนั้น เมื่อสถานการณ์ผันผวนทางการเมืองทำให้นายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจถูกไล่จนตกเก้าอี้ ชาวประชาย่อมมีตัวเลือกนายกคนใหม่ได้ทันที ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ